นี่ก็พอ บอกกูคุกคามทางเพศมึงบ้าเปล่านี่กูแก่63ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วไม่แล้วกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำจะบอกให้รู้ไว้ แล้วบอกว่าโอ้ยต้องแบบว่าหยุดพักงานเพื่อรักษาจิตใจบ้าแล้วเหรอมึง
คุณแม่ลีน่าจังที่เอ็นดูผมนะครับแล้วก็พี่แมน
จะดมจักรแล้ไง
อ๋อดมละดมดมตรงนี้แม่
เดี๋ยว FC ฉันหาว่าฉันตอแหลบอก 5,000 จะดมจักรแล้ยุ่นไงมัน 5,200 อ่ะ
เลิศ ให้ดมได้ไหม
เย็น จะดมจักรแล้
ชูอย่างเงี้ยชูชู
ชูก็พอใช่ไหม
เออชูก็พอ
ตรงนี้ก็พอ แล้วมึงเป็นใคร บอกกูคุกคามทางเพศมึงบ้าเปล่านี่กูแก่63ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วไม่แล้ว กูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำจะบอกให้รู้ไว้ ขนาดทีมงานมันเอามือถือกูดูกูก็ยังไม่รู้จัก กูรู้จักแต่ณเดชน์กูรู้จักแต่เจมส์จิรายุ เคนภูมิภูมิบอยปกรณ์พระเอกดังๆระดับประเทศอย่างเงี้ยกูรู้จัก แต่มึงกูไม่รู้จัก กูรู้จักยาย่าอุรัสยาเบลล่ารานี แอปทักษะออนชมพู่อ้ำพัชรภาอย่างเงี้ยกูรู้จักแต่คนอย่างมึงกูไม่รู้จัก แล้วบอกว่าโอ้ยต้องแบบว่าหยุดพักงานเพื่อรักษาจิตใจ บ้าแล้วเหรอมึง กูไม่สนใจติ่งมึงหรอกเพราะติ่งมึงไม่ได้มาให้กูแดก ไม่เคยซื้อของกู กูไม่สนใจ แต่อย่างน้อยๆมึงแถลงข่าวมึงให้เกียรติกูบ้าง มึงไปแถลงว่ากูคุกคามทางเพศกูไม่ให้เกียรติศิลปินของมึง คือหลังจากไลฟ์สดเราก็มีกอดพระเอกยุ่นนะพี่ยุ่นนะว่ามันเป็นการแสดงนะลูกน้องเขาตอบรับดีเขาก็กอดกับ เขาเคารพเราเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งฉัน63แล้ว เผลอๆแม่ของน้องยุ่นยังอายุน้อยกว่าแม่ลีน่าเลย มันเป็นการแสดง พวกแฟนคลับของ พี่ยุ่นพระเอกซีรีส์ช่อง GMM 25ก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจไม่พอใจมันเป็นการแสดงเขาก็จ้างยุ่นมา เขาจ้างฉันไปด้วยเพื่อแสดงการขายสินค้า มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นการแสดงเล่นตลกเพื่อให้คนดูสนุกคึกคืน อย่าเรื่องมากบอกแบลีน่าจังเขาบอกตอนนี้ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเมื่อคืนนี้แล้วก็ทางผู้จัดการของพี่ยุ่นผู้จัดการของพี่บุญเหรอ บริษัทที่เขาสังกัดอยู่ก็มาออกมาแถลงข่าวบอกไม่พอใจเป็นการคุกคามทางเพศจะบ้าแล้วเหรอกูจะคุกคามทางเพศได้ยังไงยุ่นเขาเป็นนักแสดงเขามีสปิริต บอกว่าฉันน่ะไปหยุมหัวนั่นเป็นการล้อเล่น อีเมรีหรือไงอ้วนๆนั่นน่ะมันบอกว่าให้ฉันแสดงบทร้าย นั่นคือการแสดงบทร้ายไม่ได้เป็นเรื่องจริง บอกว่ากูไปหยุมหัวไม่ให้เกียรติเขาเป็นพระเอกซีรีส์ชื่อดังต้องให้เกียรติเขามันเป็นการแสดงเล่นกัน ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก กูก็จะไม่กล้ารับงานคู่กับไอ้พวกดังๆบอลเชิญยิ้มยังไม่เห็นมีอะไรเลย บอลเชิญยิ้มมันดังกว่าไอ้ยุ่นอีกกูแก่ขนาดไหนบอกว่ากูไปคุกคามทางเพศจะบ้าแล้วเหรอ63แล้วไม่มีอารมณ์แล้วไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วเหมือนลูกหลานอายุน่ะยังอายุน้อยกว่าลูกชายคนเล็กกูเลย
ขอบคุณแม่ลีน่าจังที่เอ็นดูผมนะครับแล้วก็ให้เงินของขวัญผมด้วย
ก็ยินดีที่ยุ่นเนี่ยเป็นพระเอกซีรีส์เนาะและอนาคตก็จะก้าวไกลจะดังทางเปี้ยงเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังอันดับหนึ่งของประเทศเลยยินดีด้วยนะลูกรัก
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ